วิ่งก่อนวิ่งก่อนพ่อปล่อยมือแล้ววิ่งเองแล้วไปแล้วไปแล้วไปก่อนแล้วว้าย ดูดูแล้วเปรี้ยงออกไปนอกโลกเลยดูขึ้นฟ้าเลยโอ้ออกนอกโลกไปเลย ชาเราไปไหนกันลูก เรากำลังกำลังหนีสัตว์ประหลาดใช่ไหมหนีสัตว์ประหลาดเปล่า
ใช่
ตามมาเปล่า
ตามมัน้
โอ ตามมานะครับทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะ มันไงนะชาเห็นป่ะ วิ่งมาแล้วเนี่ย
ทุกคนแบบเนี้ย
โอ้เยอะเลยไหมมันเยอะไหมตามมาเยอะเลยไหม
ทำไมเยอะ
โอ้ที่มันมาจากทางน้ำใช่ไหมมันไหลมาจากทางน้ำใช่ไหม อืมทางน้ำตกนะ โอ้ เราก็นั่งรถก๊อฟหนีสัตว์ประหลาดกันนะครับ เพียบเลยมันยังตามมาอยู่เลย อ่าสวัสดีครับวันนี้น้องกระชามาเที่ยวนครนายกนะภูสักธารรีสอร์ทใช่ไหม เออได้อะไรมาหยิบอะไรมาเนี่ย ดอกไม้ได้ดอกไม้มานะครับนี่ดอกไม้ในมือ อ่า มาฝากทุกคนเลยสวยไหมนะครับสวยไหม อ่า นี่ตรงนี้เป็นบ้านเรือนไทยแม่ดูสินะเห็นป่ะ เพียบเลยตรงนี้มีบ่อปลาด้วย นี่มาดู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 มาพ่ออุ้มนชาไปดู แล้วพ่อจับไว้ไม่ต้องกลัวพ่อเล่น นะมีปลาเห็นไหม ปลาเยอะไหม เกาะพอไว้ตกไง ปลาเพียบเลยเห็นไหม แม่ดูปลาข้างเต็มเลย เฮ้ย จระเข้นี่ มันมาทำอะไรอ่ะ กัดอะไร กัดปลาเหรอ ปลามันจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเนอะกลัวเนอะ ให้มันอยู่ในนี้นะเราไม่มีไม้กระทามาไปดีกว่าเร็ว
ไม่อยากให้แบบแบบ
ไปแล้วไปก่อนเร็วเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเร็ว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  โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโหวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก โอ้ยนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นแม่ดูสิมันอยู่ตรงนั้น จระเข้ใช่ไหมโอ้ยไปดีกว่าเร็ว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  เฮ้ย ไม่ใช่แค่จระเข้แล้วนะชานู่น ไดโนเสาร์สไปโนซอรัสใช่ไหม ใช่เปล่า ไปดีกว่าว้า นะชาบีทีเล็กด้วยเห็นหรือเปล่า ไปกันดีกว่าตัวใหญ่มากเลยวิ่งก่อนวิ่งก่อนพ่อปล่อยมือแล้ววิ่งเองแล้วไปแล้วไปแล้วไปก่อนแล้วว้าย ตัวใหญ่เลยโอ้ย นี่ก่อนตัวอะไรไม่รู้ทำไมที่นี่ตัวสัตว์ประหลาดเยอะจังอะ กระทาวิเศษก็ไม่ได้เอามาด้วยนะเร็วเร็วเร็วเดินไปเดินไปตัวอะไรชาเจอตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหน ตรงนู้นเหรอ โอ้ นั่นไงมันอยู่ตรงรถก๊อฟน่ะ โอ้ยคนลงไปแล้วคนลงหนีมาแล้วนั่น รถก๊อฟจน โอ้รถก๊อฟขี่หนีไซเรนเฮดมาแล้วนั่น ไซเรนเฮดตามรถก๊อฟมา โอ้ไซเรนเฮดตามรถก๊อฟมาครับโอ้หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วโอ้ยณชาณชาณชากับแม่เพราะว่าไม่ไหวแล้วล่ะ เรา จับมันไหม เดี๋ยวพ่อจับเลยไหม จับไซเรนเฮดเอาไปที่อื่นเลยโอเคไหม ฮะจับเลยนะแบมือไว้นะ เอาละเจ้าไซเรนเฮด ลอยมาในมือณชาเลยนี่มือณชานี่มือเล็กๆนี่อ่ะลอยมาแบมือไว้ลูก โอ้ลอยมาลอยมาลอยมาโอ้ยลอยมาแล้วลอยมาแล้ว โอ้ลอยมาแล้วณชาณชารีบกำเร็วกำโอ้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในมือเปล่า โอ้มันสั่นไหมมันสั่นไหม โอ้มันสั่นโอ้มันสั่นยังไง โอ้โหทำโอ้ยแบมือโอ้ยเดี๋ยวมันหลุดออกมากำไว้ก่อนกำไว้ก่อนไปเฟี้ยงมันไปที่อื่นก่อนเฟี้ยงมันไปเลย โอ้ดูแล้วเฟี้ยงออกไปนอกโลกเลยโอ้ขึ้นฟ้าเลยโอ้ออกนอกโลกไปเลย เย่ครับปกป้องได้ยัง เย่ เย่เย่กันแล้วเย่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  ดูตา ฮะ นี่นะซันได้ดอกไม้ด้วยใช่ไหม ได้รางวัลใช่ไหมเมื่อกี้จัดการไซเรนเฮดได้รางวัลมาใช่ไหมคะ โอเค ไปไปไป นี่ครับอันนี้คือภูสักธารรีสอร์ทที่จังหวัดนครนายกนะครับ อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะฮาชาบ๊ายบายก่อนแล้วบ๊ายบายโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ